สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ก็เป็นจระเข้อีกตัวหนึ่งที่คน
อ่านให้ฟังหน่อยครับ
กับ มาส่องตัวเลขคือกันนะคะ
อ่านให้ฟังหน่อยโอ้ยคือหล่อแท้เนาะ
อ้าว
อ่านแล้วเอารอบเดียวพอใช่ไหมใครไม่ไม่ทันก็ช่างใช่ไหมคะ
เอาตัวเลขมาจากไหนเนาะได้ตัวเลขมาจากไหนคะห้าศูนย์แต่ว่าเพิ่นมีท่านผู้ชมที่มันเป็นซองอยู่ตัวนั้นเพิ่นเห็นศูนย์หานะคะ ก็เลยมาเห็นอยู่ลอตเตอรี่นี่ก็ห้าศูนย์
คือ อ่า
ก็เลย
คือตรงกับหนูแท้
คือตรงกันเนี่ย
ก็เลยว่าเอาเอามาแตะใส อันนี้ก็เป็น
เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะผู้ชม
เด็กน้อยนะคะมาหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเพราะว่าจระเข้ฝั่งนั้นมีคนเห็นศูนย์หานะคะพอมาฝั่งนี้หนูน้อยหยิบหาศูนย์เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยครับ
อ่าอ่าตาย
หันมาด้านนี้ให้ถ่ายหน่อยครับ
แบบมั่นใจมาก
นี่นะคะ หนูน้อยหยิบห้าศูนย์บ่ได้ไปเบิ้งน้ำฟังนั่นนะคะบ่ได้ไปเบิ้งจระเข้ตัวนั้นเนาะค่ะ ตัวนั้นเพิ่นจะเห็นศูนย์หานะคะแอดก็เลยหันมาฟังนี่มาเห็นหนูน้อยหยิบลอตเตอรี่ห้าศูนย์พอดีค่ะท่านผู้ชม
อ่ะให้แม่ให้แม่ลูกอ่ามันมานะลูกนะ
นี่นะคะ
ขอพรคุณนะขอพร
อยู่หน้าศาลานะคะเพิ่นก็จะมีตัวละมีตัวจระเข้นะคะรูปปั้นจระเข้อยู่สองตัวนะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวาเนาะคะนี่แหละค่ะ หลังจากที่สายบุญมาทำบุญแล้วเพิ่นก็จะมาส่องตัวเลขอยู่ที่จระเข้เนาะค่ะ เพราะว่าวัดนี้ก็มีตำนานอยู่กับจระเข้นะคะ ที่ปู่พิบูลเพิ่นปราบจระเข้เนาะค่ะปราบจระเข้นี่ก็บ่แม่นว่าเพิ่นขานะคะ เพิ่นก็คล้ายๆว่าเพิ่นอัญเชิญมาคุยกันนะคะให้ย้ายออกจากวัดออกจากกุฏแห่นี่แหละค่ะให้ชาวบ้านได้ทำมาหากินนะคะ
นั่งกันนี่นี่มาท่านนี้เพิ่นเห็นนี่ไง
ใส่ผู้ใดเห็นล่ะ
หัวสิเขามาในตา
ผู้ใดเห็นเด็กหน่อยคนใดเห็นเอาเห็นตัวไหนลูก
นี่นี่ สามหกนี่
เห็นสามหก
อ้าวอ้าวอ้าวนี่หกล้านแล้ว
อ้าวอ้าวมาละ
เนาะ หกล้านเนาะค่ะเนาะ
เอาน้ำรวดมาเด็กน้อยบอก
เอาแล้ว ยังน้อยตาดีขึ้นยังนี่
เห็นอยู่ใส่ล่ะเด็กหน่อย
นี่ฟังนี่ค่ะ
เอาตัวกลับน้ำกันนะ
เห็นอยู่ตาจระเข้บ่
ตาจระเข้ค่ะ ฟังซ้าย
เอาเอาตัวกลับ
เอาตัวกลับพร้อม
สิเลยตอบควบเลย
เออหกสามสามหก
แต่เพิ่นก็ว่าเด็กน้อยจะตาดีเนาะ
แม่นโตเราเห็น
แมนค่ะเอามาแตะไซค่ะเนี่ย
น้องบัวลำพูจ้ะ
มาแต่หนองบัวลำพู
มัน
จ้า
เอาคุณแม่เรากำลังซองค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอถามเพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นเห็นตัวใดเนาะค่ะ
มาตัวใดแล้วเลขเดี๋ยวนี้
โอ้สวัสดีค่ะ
เด็ก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังบ่รู้ว่ามาตัวใดพ่อได้ตัวใดจ้า
มาทันได้
ท่านได้ได้
อ๋อบ่ทันได้บ่
ได้สองสี่ไหม
สองสี่
ได้สองสี่
ฝันเมื่อคืน
เอาฝันว่าจังไหน
ขอสู่ฟังนะจ้า
ฮะ
ป๋าสอนคนดวงเฮงนะคะ นี่ค่ะบ่ได้ตามเราหลายงวดแล้วค่ะ
มันนั่น สิว่าจังไดล่ะมันเป็นตัวเลขเลยไหม
โอ้เห็นเป็นตัวเลขเลยบอกคะ
อ๋อ
อืม
ก็ฝันนั่นแหล้ว ก่อนจะก่อนจะเห็นตัวเลขมันก็ต้องนี่ก่อน
มันหลุดองค์ลงลงมาเลยนะ
โอ้ลอยมาเลย
ฮะ
มันมาเป็นปุ่มตัวเลขเลยวันนี้ เอา
อ่า
เอาแบบ
ฝัน
สองสี่สองหานะสี่สองสี่สี่สองห้าเลยนะ
เพราะว่าฝันใดมาขึ้นเฮ้ย
ทำนองนี่ล่ะ
ฝันใดมาขึ้นนี่
ฝันไว้คืนว่านนี้
อ๋อขึ้นบ้านได้หยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่
ซื้อไว้แล้วจะว่ามา
อ๋อ
เออ
ว่าท่านเอาสองซี่วันนี้สิมาเอาสองซี่สองหาวันนี้
โอ้ ย
สองสี่
เราเราสิมาหาสองสี่ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวของเรานี่มึงของเราสักวันของเรามีอย่างเนี้ยแล้วเสือ
อันนี้มันปลาเคปลาคาดอก
โอเคปะคะอันนี้สองห้า
มันเอาแต่สองหาไหมสี่สองหา
อ๋อ
สี่สองห้า
สี่สองห้า
สี่สองห้าศูนย์สองห้า
มันสิมาเอาตัวหนามันได้บัดนี้มันนี่สองสี่
อ๋อบันนี้สิมาสองสี่ได้สองหาแล้วเหลือสองสี่นะคะ
สองสี่สี่สอง
อืม
เพราะว่าเราฝันเราฝันได้สองสี่
อันนี้เรียกฝันเลย
อันนี้เลขฝัน
โดนโดนๆมันบ่พอกันนะงวดมันนั่น
แมนค่ะ
เรียกปูมาท่วมเรียกปูนั่นเก้าเจ็ดนะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันได้หนึ่งเก้าเจ็ดเด้ก่อนสองงวดนั่นนะ
อ
อ๋อื
ม
วันนี้เรียกสิตามมามาท่วมกันเรียกปูงวดที่สาม
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดแต่งวดอัน มันออกล่างเก้าเจ็ดนะแม่ฝัน
ค่ะ
ค่ะ
นะนะ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ด
โอ้เราฝันแม่นอีหลีจ้ะเราฝันแม่นอีหลี
มันมาออกงวดที่สามมาท่วมกันเรียกปูไหม
แต่บ่ได้ตามนะคะผู้ใด
อืม
ก็เลยบ่ได้หลาย
เคยก็สิจะรู้จักเล่านะคะป๋าสอนนะคะป๋าสอนคนดวงเฮงเนาะค่ะ
วันนี้ ซื้อก้อนปูเสียหายได้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้างวดหันนะยังละห้าใบ
ค่ะ
หากว่าได้มาออก
มันบ่ค่อยได้พอกันเนาะเพอมื้อนี้มื้อนี้โชคดีแล้วได้มาพอได้มา
มันเลยพ่อกัน ซื้อย่างละห้าใบได้งวดหันนะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้างวดมันออกก่อนนะ
จ้า
ปูไห้นะ
ค่ะ
โอ้ยคือมาเขากับเลขฝันอย่าของน้ำซื้อบ่ได้ดอกแม่นดี
ป๋าสอนจ้าแล้วซื้อป๋าสอนคนดวงเฮงเคยเบิ่งในเคยเห็นในคลิปมาเคยเคยเคยไปตาม
แต่งวดนี้มักตัวนี้ลอยลงลงลงมา
ร้อยเลยเห็นบ่
อืม
สิซื้อสองสี่สองหามาหมื่นสองหาเอาแล้ว
สองสี่สองห้า
อันนี้ สี่สองห้า
เดี๋ยวสองสี่
แล้วจะเอาสองสี่
สามตัวสี่สองห้าแล้วซื้อนี่
เดี๋ยวทั้งหนามันบัดนี้
บัดนี้แล้วเสียวสองสี่
สองหาแล้วได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสองสี่สั่นค่ะ
เดี๋ยวสิหาเบื้องลักลอยกัน
โอ้
สี่สองห้า
คือส่งเลยล่ะ
สามตัว
สี่สองหาแบบสี่สองห้าสองสองห้าอย่างสี่นะสี่นะ
อืม
ดอกสองสี่สี่สองนี่ละงวดนี้
ห้าสอง
มา
มา
สี่
แน่นอน
มือนี้เสียวสี่สองสองสี่นี่แหละ
จะเอาสี่สอง
เดี๋ยวสี่สองสองสี่
บ่เสียหาเอาย่างละสองใบมันจะได้สิบสองล้าน
โอ้แล้วเสียสิบสองล้าน
เอาแล้วเสียสองใบแล้วเสียเลขชุด
เสียเอาคู่เนี่ยนะเดี๋ยวสิไปหาเอาคู่
โอ้แล้วจะเอาเลขชุด
ชุดสองใบมีไหม
จะเรียกชุด สองใบ
นั่นเด้ชุดสองใบมีอยู่
เอาสี่สองสองสี่ได้อเอาสี่สองมาวันนี้
สี่สองอันนี้สี่สองเป็นโจทย์
เพราะว่าซื้อตามมันซื้อหรอก เพราะว่าสี่สองมันทั้งนานแล้วนะสี่สองสองสี่
สี่สองสองสี่
นี่นะคะ สี่สองสองสี่กลับไว้น้ำเอาอย่างละสอง
ตัวนี้
เราเสียสิบสองล้านตี
ตัวนี้มันเคยออกล่างมาสองซีเนาะ
ค่ะ
เลยบ่เมาดอกเสียเอา แค่อย่างละสองใบนี่ละ
จะเอาสิบสองล้านนะคะ
อืม
เพราะว่าพี่บุญลากเข้าก็ได้แล้ว
ใบเดียวมันว่าจะเอาเอาสิบสองล้านนี่สินะ
หกล้านเนาะ เราก็เลยวางมาต่อไปต้องเป็นสิบสองล้านอยู่ที่พี่บุญลากอีกแล้วนะคะ เราว่า
เอา
เต็มเต็มหน้าลำยมเบิ้งนะคะสองสี่สี่สองนะคะ
สองสี่สี่สองนะคะ
เอาแล้ว
แต่เลขนี่มักเลขติดสอนขึ้นพอปืดเว้าหันละ
อืมมักเลขติดสอง
ค่ะ
เลขวันจันทร์เลขติดสองวิ่งสองคือพอปืดเว้าหันละ
อืม
ป๋าสอนเราว่ามักเลขติดสองนะคะเราก็เลยซื้อสองสี่สองห้า
มักตัวนี้ เพราะว่าช่วงนั้น มันเคยออกคู่กันเนาะสองสี่สองหานะโดนๆนะสองสี่สองห้าก็เลยเอาจังซี่
ค่ะ
บันนี้หาสองไม่ทันกลับได้เสียหาสอง
ห้าสอง
อ๋อตามหาสองตามหาสอง
ห้าสอง
เดี๋ยว
ค่ะ
เอา
จะฟ้าจะฟ้าไปเอาคนเอายายหลายคนกันไหมเออเดี๋ยวเสียวเอาตอนนี้ก่อนเด้อ
จ้า
ค่ะค่ะ
บ่ มือว่านนี่ก็มาอยู่
อ๋อหมู่บ้านมาแต่บ่เห็นเนาะ
มือว่านนี่มาเอาสองหานี่ละ
อ่ามันมาสองสี่สี่
วันนี้เราสิเอาหา
มือนี่สิมาเอาสอง
สอง
สอง
สี่สี่สองกับหาสองมือนี้
ห้าสอง
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะฟ้าใหญ่ไปก่อน
เราสิ ค่ะคุณพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
นี่นะคะทั้งนี้เพิ่นกับซองปุ๊บซื้อปั๊บเลยนะคะ
เนี่ยได้ตัวไหนอะ
ได้ตัวไหนจ้าป้าดของคุณแม่แล้วเหมาหมดค่ะ
โอ้ยมันหลายแท้
เราเห็นค่ะเห็นแนวสั่นค่ะ เห็นแล้วซองอยู่ตาจระเข้แล้วเราเมาแผงลอตเตอรี่เลยค่ะ
เห็นตัวไหนสามสาม
เอาหกสามสามแล้วก็เจ็ดสามสาม
หกสามสามเจ็ดสามสามเห็นนิสัย
เอาตัวไหนจ้า
เห็นนิสัยนี่เดียน้ำตาติ
แต่ว่าสามไม่ชัด
อืม
เห็นเลขสามชัดดิจ้า
มันสามสามกับมันสามหา
อยู่ตรงไหนเนาะอยู่อยู่อยู่ในตาบ่
สามใบเนาะเอารวยรวยครับ
เราเห็นเลขสามชัดสามสามบ่จ้าเราหยิบ
ช่องใดจ้า
มลทกาญ พารวยค่ะ
โอ้ยได้ยินแต่เสียงจ้า
คุณแม่มาแต่ไสจ้า
มาจากขอนแก่นจ้า
มาแต่ขอนแก่นเนาะ
จ้า
ตัวเดียวผมเห็น
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นน่ะ
อ๋อแสดงว่าคนขายลอตเตอรี่กับขอนแก่นแม่นบ่จ้ะอ๋อ แฟนอยู่ขอนแก่นนะคะ
อ๋อ เออ
สามเจ็ด เอาเก้าสามห้าเอาเก้าห้าสาม
สองหาสามเนาะ
ห้าสามสามห้า
สองใบเนาะ
ห้าสามสามห้าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขสามชัดนะคะ
สาม
เพิ่นให้ผู้ใดให้สามารถจ้ะ
เอา อ่าอายุ อันพระอาจารย์ตัวนี้
อ๋อ
สามสิบห้าปีนี้
อ๋อ อายุเพิ่น
จ้า
ก็เลยซื้ออายุเพิ่นไว้หยิบ
เพิ่งเพิ่นเห็นอยู่นี่ติ
แล้วมาเห็นอยู่ตาจระเข้ก็เลขสามเนาะเพิ่นก็เลยเอาหยิบสามสามกับสามห้าห้าสามไว้นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมจระเข้เห็นแล้วบ่ตามีแต่ซองก็เห็นแล้ว
สอดทั้งนี้บ่เห็น
อ่าว่าเห็นตีเอาใหญ่เบิ่งทางนี้
เบิ่งตาหญ้าทั้งนี้ห้ามสอดสองที่สองห้า
สองสี่สอง
โอ้ ได้โชคแล้วกลับแล้วมันบ่ค่ะโอ้
สองก็มี
อิหยังก็ลูก ตัวไหนก็ลูกหืม
เก้าหาหรือเก้าสาม
ตัวไหนก็เว้าแห้งให้ฟังแหน่
หลานนะ
นี่ได้หนูหน่อยบางหนึงเพิ่นว่าเพิ่นเห็น
มันตัวใดล่ะล่ะ
ตัวไหนลูกเว้าให้ฟังแล้วเร็วเอาให้เพิ่นได้ยินนำแน่ลูก
โอ้สี่เก้าพะนะ
สีเก้าติเว้าให้เพิ่นได้ยินนำแน่ลูก จะได้แบ่งปันหมู่เพิ่นค่ะหมู่เพิ่นถือกนำ
คือเลขหนึ่ง
หนูเห็นตัวใดลูกนี่แม่หนูเห็นตัวใดนี่ เห็นสี่เก้าหนูน้อยบอกสี่เก้าค่ะ
เห็นในตัวใด
เป็นเก้าหา
เก้าห้าเก้าห้าสี่เก้าขึ้นหนูหน่อยว่าก็ได้
ว้าเห็นชัดนะ
ตัวไหนจ้ะเห็นชัดเก้าห้า
บ่แม่น
โอ้ยคุณยายเราเห็นแล้วคนคิงลูกประสันค่ะห้าสามนะคะ เพิ่นก็หยิบลอตเตอรี่ไปแล้วเนาะคะแต่ว่าหนูหน่อยแต่มันว่าแต่สี่เก้าสี่เก้าเนาะค่ะนี่ค่ะ ตัวเลขที่เพิ่นเห็นเพิ่นเบิ่งนะคะ อะไรลูกจระเข้กัดเหรอหืม
หน่อย
เพิ่นเห็นหาสามนะคะก็มีเด็กน้อยก็เห็นสี่เก้าเนาะค่ะ